จับ ดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า ทิ้งเพียงแสงสีส้มอ่อนๆ กับพื้นป่าดงลานที่เป็นดงใหญ่ กินพื้นที่ไปหลายร้อยตารางกิโลเมตร เงาดำของต้นไม้น้อยใหญ่ทอดยาวบนผืนป่าที่ปกคลุมไปด้วยใบไม้แห้งกรอบ พรานถิ่นเดินลึกเข้าไปในป่าเสียงใบไม้แห้งดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าหนักๆของเขา มือข้างหนึ่งถือปืนลูกซองคู่ใจไว้แน่น อีกข้างถือไฟฉายส่องทางในความมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา พรานถิ่นชายวัยกลางคน ผิวคล้ำแดดจากการใช้ชีวิตกลางแจ้ง ร่างกายกำยำล่ำสันจากการเดินป่าล่าสัตว์มาตลอดชีวิต เขาเป็นพรานมือฉมังที่รู้จักป่าดงลานเป็นอย่างดี แทบจะเรียกได้ว่าป่าแห่งนี้เป็นบ้านหลังที่สองของเขา แต่คืนนี้ป่ากลับทำให้ความรู้สึกแปลกประหลาด ความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่ว ไม่มีแม้แต่เสียงรีดริ่งเรไรร้อง หรือนกเขาแมวส่งเสียงเลย บรรยากาศรอบตัวดูอึมครึมและน่าอึดอัด ราวกับธรรมชาติกำลังกั้นหายใจ พรานถิ่นสูดลมหายใจลึกๆ พยายามสลัดความรู้สึกไม่สบายใจออกไป เขาเตือนตัวเองว่านี่มันแค่วันปกติอีกวันหนึ่งเท่านั้น เพราะป่าก็คือป่าหาความแน่นอนไม่ได้ ไม่มีอะไรต้องกลัว เขารู้จักป่านี้ดี มันไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว อีกอย่างมีปืนคู่ใจไว้ป้องกันตัวจากสัตว์ร้าย และสัตว์เพียงชนิดเดียวในป่าแห่งนี้ ที่เขากลัวนั่นก็คือช้างป่า เพราะมันเจอคนทีไร เป็นอันตรงปรีเข้าใส่ แต่ถึงกระนั้นเขาก็อดรู้สึกไม่ได้ว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ สัญชาตญาณของพรานป่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานปี บอกเขาว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่นๆ มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างแฝงตัวอยู่ในดงแห่งนี้ จ้องมองการเคลื่อนไหวของเขาอยู่ พรานถิ่นส่ายหน้าไล่ความคิดนั้นออกไป พลางนึกขำตัวเองที่กลัวเหมือนเด็กๆ เขาเป็นถึงพรานมือฉมัง ไม่ใช่เด็กน้อยที่จะกลัวอะไรง่ายๆ จุดมุ่งหมายของเขาคือห้างที่ขัดไว้เมื่อหลายวันก่อน พรานถิ่นเดินดันด้นลึกเข้าไปในป่าจนมาถึงห้างที่เขาสร้างไว้ มันเป็นห้างที่สร้างขึ้นระหว่างต้นไม้ใหญ่สองต้น ที่ขึ้นเบียดกัน เขาปีนขึ้นไปบนห้างอย่างคล่องแคล่ว ด้วยความระมัดระวังไม่ให้เกิดเสียงดังจนเกินไป เพราะตอนนี้บรรยากาศรอบด้านนั้นมืดสนิทแล้ว เมื่อขึ้นไปถึงบนห้าง พรานถิ่นนั่งลงอย่างระมัดระวัง วางปืนลูกซองไว้บนตัก สายตากวาดมองไปรอบๆ ตรงข้ามห้างของเขาออกไปไม่เกินสิบเมตรนั้น มันคือต้นกระท้อนป่าที่กำลังสุกเต็มต้น และตามพื้นดินก็ร่วงเกลื่อนไปหมด ซึ่งตำแหน่งนี้ที่เขาอยู่นั้นมันเหมาะสมที่สุดที่จะใช้เป็นจุดสำหรับส่องสัตว์ที่จะเข้ามากินผลกระท้อน เพราะมองเห็นพื้นที่โล่งเบื้องล่างได้ชัดเจน คืนนี้บรรยากาศแปลกประหลาดกว่าทุกครั้ง หรือว่าเขาจะอุปทานไปเอง ก็สุดแท้จะเดาได้ แต่ก็มีบางจังหวะที่แว่วเสียงของนกตบยุง ที่ดังแว่วมาจากที่ใดที่หนึ่งจากหุบในป่าแห่งนี้ เขานั่งนิ่งอยู่บนห้างเป็นเวลานาน สายตาจับจ้องไปยังพื้นที่โล่งเบื้องล่าง ใต้ต้นกระท้อนป่ารอคอยเหยื่อที่จะปรากฏตัว แต่ก็ไม่มีวี่แววของสัตว์ใหญ่เลย ความเงียบและความมืดดูเหมือนจะหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนพรานถิ่นรู้สึกอึดอัด แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคลื่อนไหวดังมาจากพุ่มไม้ด้านล่าง พรานถิ่นตื่นตัวขึ้นทันที ค่อยๆยกปืนขึ้นเตรียมพร้อม สายตาจับจ้องไปยังต้นเสียง ทันใดนั้นเอง ภาพใต้แสงจันทร์ค้างขึ้น ร่างใหญ่โตของหมูป่าก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ มันเป็นตัวผู้ขนาดใหญ่ เขี้ยวยาวแหลมคม ดวงตาสีน้ำตาลเข้ม กวาดมองไปรอบๆ อย่างระแวดระวัง มันเดินช้าๆ เข้ามาในพื้นที่โล่ง ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกจ้องมองจากเบื้องบน พรานหินกลั้นหายใจครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมา เพื่อสะกดกั้นความตื่นเต้น ปืนในมือยกขึ้นเล็งไปที่ร่างหมูป่า กิริยาของเขานิ่งเป็นหิน รอจังหวะที่เหมาะสม ไอ้โทนทอกเดินเยื้องย่างเข้ามา จมูกของมันดมกลิ่นไปทั่ว ตามพื้นดินตรงเข้าหาลูกกระท้อนสุก เสียงมันเคี้ยวจับจับดังแว่วมาให้ได้ยิน เมื่อหมูป่ามันหันข้างให้ เขาก็กระดิกลั่นไกทันที เสียงปืนดังสนั่นป่า ตามด้วยเสียงร้องอีดอีดของหมูที่ถูกยิง มันล้มกลิ้งลงไปกับพื้น พยายามลุกขึ้นยืนด้วยขาอันสั่นเทา ก่อนจะล้มลงอีกครั้ง ขาทั้งสี่ข้างถีบตะกุยดิน และสุดท้ายก็นอนนิ่งไม่ไหวติง พรานถิ่นสลัดปอกกระสุนเก่าอย่างรวดเร็ว ก่อนจะบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้าไป เผื่อว่าไอ้โทนมันจะลุกขึ้นวิ่งหนี เพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ สัตว์ที่โดนยิงเห็นว่านอนแน่นิ่งไปแล้ว แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ สัตว์ตัวที่โดนยิงกลับทะลึ่งลุกพรวดขึ้นวิ่งหนีเข้าป่า ต้องเหนื่อยตามไปอีก พรานถิ่นนั่งนิ่งอยู่บนห้าง ข้างกายมีปืนลูกซองวางพาดอยู่บนตัก สายตายังคงจับจ้องไปที่ซากหมูป่าที่นอนนิ่งอยู่เบื้องล่าง กระทั่งเวลาล่วงเลยเข้าไปค่อนคืน ความรู้สึกแปลกประหลาดก็เพิ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ เขาพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไรน่ากลัว และภาวนาให้เช้าเร็วๆ จะได้เอาหมูป่ากลับบ้านไวๆ แต่ทว่า สัญชาตญาณกลับเตือนให้ระวังภัยอยู่ตลอด บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาด อากาศเย็นเฉียบลงอย่างฉับพลัน ผิดธรรมชาติที่ควรจะเป็น เสียงสายลมพัดแผ่วเบาดังขึ้น แต่ไม่มีใบไม้สั่นไหวเลยแม้แต่น้อย เป็นเสียงลมที่ดูเหมือนจะมาจากที่ไกลๆ พร้อมกับมีเสียงพึมพำที่ฟังไม่ได้สับดังแว่วมาให้ได้ยิน พรานถิ่นรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาเหลียวมองไปรอบๆ ยังหวาดระแวง แต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ นอกจากความมืดที่ดูเหมือนจะหนาขึ้นเรื่อยๆ แสงจันทร์ที่เคยสาดส่องลงมาเบื้องล่าง ถูกเมฆหมอกบางๆบดบัง ทำให้ป่าทั้งพื้นจมอยู่ในความมืดสลัวและความเงียบสงัด จนได้ยินเสียงหัวใจเต้นและลมหายใจของตัวเอง ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากด้านหนึ่งในราวป่าเบื้องล่าง พรานถิ่นสะดุ้งเฮือก รีบคว้าปืนขึ้นมาเตรียมพร้อม สายตาจับจ้องไปยังต้นเสียง อย่างหัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นตระหนก เหงื่อเม็ดเป้งผุดขึ้นเต็มใบหน้า ในขณะนั้นที่พรานถิ่นกำลังกวาดสายตามองไปยังที่เกิดเสียงการเคลื่อนไหว พันเสียงกรีดร้องเล็กแหลมก็ดังมาจากความมืด ทำให้พรานถิ่นสะดุ้งโหยง หัวใจเต้นรัวเร็ว เขากวาดมองตามไปรอบๆอย่างตื่นตระหนก แต่ความมืดมิดทำให้มองอะไรไม่เห็นเลย ทันใดนั้น สายลมเย็นเยียบก็พัดผ่านมานำกลิ่นเหม็นสาบบางอย่างมาด้วย พรานถิ่นรับรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นกลิ่นของตัวอะไร แต่ก็ยังคงต้องนิ่งเฉยไว้ ไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่น้อย จู่ๆ ความเคลื่อนไหวบางอย่างก็ปรากฏขึ้นที่ชายป่า ร่างสูงโปร่งค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากเงามืด พรานถิ่นตาเบิกโพลง เมื่อเห็นว่าเป็นหญิงสาวในชุดชาวบ้านที่ขาดกระรุ่งกระริ่ง เดินตรงเข้ามา แสงจันทร์สาดส่องให้เห็นใบหน้าอันซีดเผือดของเธอ ดวงตาลึกโบไร้แววชีวิต จ้องมองมาที่ซากหมูป่าอย่างหิวโหย ผมยาวสยายพลิ้วไหวราวกับมีชีวิต พรานถิ่นรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้น หายใจเริ่มติดขัด ความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาพยายามขยับตัว แต่กลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตรึงเขาไว้กับที่ ให้จ้องมองหญิงสาวปริศนาอย่างไม่วางตา หญิงสาวปริศนาเยื้องย่างเข้ามาใกล้ซากหมูป่า การเคลื่อนไหวของเธอผิดธรรมชาติอย่างน่าขนลุก ขาทั้งสองข้างเคลื่อนไหวในท่าที่แปลก ไม่มีเสียงฝีเท้ากระทบพื้น ราวกับว่าเธอล่องลอยอยู่เหนือพื้นดิน เมื่อมาถึงซากหมูป่า เธอค่อยๆก้มลงช้าๆ ใบหน้าขาวซีดเผือด เข้าใกล้เนื้อที่ยังอุ่นๆ ท่ามกลางสายตาของพรานถิ่น ทันใดนั้น หญิงสาวก็อ้าปากกว้างผิดมนุษย์ เผยให้เห็นฟันแหลมคมสีขาวแวววับ ก่อนจะพุ่งเข้าขย่ำซากหมูป่าอย่างรวดเร็ว เสียงฉีกเนื้อและกระดูกดังแว่วเข้ามาให้ได้ยิน เลือดสีแดงกระเซ็นเปรอะเปื้อนใบหน้าและชุดของเธอ พรานถิ่นรู้สึกเสียววาบไปทั้งตัว บรรยากาศรอบตัวเหมือนจะหมุนเคว้ง เขาอยากจะร้องออกมา แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ได้แต่มองภาพอันน่ากลัวอยู่ตรงหน้า ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หญิงสาวกัดกินร่างซากหมูป่าอย่างตะกะตะกลาม เสียงเคี้ยวและเสียงดูดเลือด ดังก้องไปทั่วป่า เธอกินมันอย่างรวดเร็วและไร้ความปราณี ราวกับว่าไม่ได้กินอะไรมาหลายร้อยเป็นพันปีแล้ว ขณะที่กำลังกิน พลันนั้นเสียงลูกห้างก็ดังลั่น เธอก็เงยหน้าขึ้นมามองพรานถิ่นบนห้าง ด้วยดวงตาสีเหลืองอำพันเรืองแสงวาบในความมืด จ้องมองเขาอย่างหิวกระหาย ริมฝีปากเปื้อนเลือดยิ้มกว้างอย่างน่าขนลุก เผยให้เห็นฟันแหลมคมเต็มปาก เขารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ทันใดนั้น หญิงสาวก็กระโดดพรวดขึ้นมายืนอยู่ใต้ห้างอย่างรวดเร็ว ดวงตาคู่วาวจับจ้องขึ้นที่พรานถิ่นอย่างไม่วางตา เขาสะดุ้งโยง พยายามประคองปืนในมือให้นิ่งที่สุด แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง มือยังคงสั่นไม่หยุด พรานถิ่นพยายามควบคุมความกลัวที่กำลังแทรกซึมเข้าสู่จิตใจของเขา แต่ความหวาดกลัวนั้นดูเหมือนจะยิ่งทวีคูณความรุนแรงขึ้น ทุกวินาทีที่ผ่านไป เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นในหู ราวกับกำลังจะระเบิดออกมา ปืนในมือที่เคยมั่นคง กลายเป็นของหนักที่เขายากจะควบคุมให้มั่นคงได้ เขาพยายามกลืนน้ำลาย แต่ลำคอกลับแห้งผาก ความเย็นเยียบของอากาศรอบตัวทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งจากภายใน หญิงสาวปริศนายังคงจ้องมองเขาอย่างไม่ลดละ ดวงตาสีเหลืองอำพันของเธอเรืองแสงในความมืด ราวกับสัตว์ร้าย เธอยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ เผยให้เห็นฟันที่แหลมคมที่ยังคงเปื้อนเลือด พรานถิ่นรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลออกมาจากทุกส่วนของร่างกาย เขาพยายามใช้สัญชาตญาณของพรานป่าที่สั่งสมมาตลอดชีวิต เพื่อข่มความกลัวในใจ แต่สิ่งที่เขากำลังเผชิญนั้น มันยากที่จะทำให้เขาควบคุมจิตใจได้ ท่ามกลางความเงียบสงัด หญิงสาวปริศนาเดินตรงเข้ามาใต้ห้าง แล้วค่อยๆไต่ลำต้นของต้นไม้ ที่เขาขัดข้างขึ้นมาอยู่อย่างรวดเร็ว ร่างของเธอเคลื่อนไหวอย่างไร้เสียง เพียงเสี้ยวนาทีใบหน้าของหญิงสาวที่มีลายเหลืองสลับดำก็โผล่ขึ้นมาอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ศอกเท่านั้น ยังไม่จบ รอรับชมกันใน อี พี ต่อไปนะคะ